มาดูกรณีที่มีชาวบ้านพื้นที่หมู่ 11 ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับนี่นำเรือออกมาพายกลางถนนครับหลังจากที่เคยร้องเรียนถนนชำรุดแต่ไม่มีหน่วยงานไหนเลยนะครับเข้ามาตรวจสอบแก้ไขก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยได้รับความเดือดร้อนมานานแรมปีล่าสุดครับเทศบาลห้วยใหญ่เตรียมจัดงบให้แล้วครับ นายวัฒน์วัฒนศิลป์ปลัดเทศบาลตำบลห้วยใหญ่ออกมาแถลงนะครับว่าถนนเส้นนี้เนี่ยอยู่ในความดูแลของกองทัพเรือไม่ใช่ความดูแลของเทศบาลห้วยใหญ่นะครับเป็นถนนเลียบคลองส่งน้ำจากอ่างเก็บน้ำไปยังฐานทัพเรือสัตหีบ ซึ่งทางเทศบาลก็มีวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นก็คือการใช้รถปรับเกรดถนนให้เรียบนะครับเพื่อประชาชนจะได้สัญจรไปมาได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น โดยตั้งงบประมาณให้แล้วเสร็จภายในอาทิตย์นี้ ในส่วนของระยะยาวเนี่ยจะประสานทางกองทัพเรือในการขอใช้พื้นที่ถ้าหากกองทัพเรืออนุญาตเทศบาลก็จะดำเนินการก่อสร้างถนนอาจจะเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กหรืออาจจะเป็นถนนแอสฟัลติกคอนกรีตนะครับภายในปี 2565 ถึง 2566 นี้แหละนะครับถ้าได้รับอนุมัติมาชาวบ้านหมู่ 11 ก็จะมีเส้นทางคมนาคมที่สะดวกทั้งหมู่บ้านเลยนะครับนี่ เอาเรือมาพายซะเลย
ค่ะ
ส่วนเรื่องที่ชาวบ้านออกมาเปิดเผยถึงการรวบรวมเงินมาซ่อมแซมถนน ถูกแจ้งความจับเนี่ยนะครับทางเทศบาลยืนยันว่าไม่มีอย่างแน่นอนครับเนื่องจากถนนเป็นของกองทัพเรือ ซึ่งการลงพื้นที่ตรวจสอบล่าสุดเมื่อปี 2563 เนื่องจากในพื้นที่ห้วยใหญ่เนี่ยมีถนนแบบนี้เนี่ยเยอะนะครับก็อาจจะเกิดความล่าช้าไปบ้างทางเทศบาลก็เข้าใจกับเหตุการณ์ที่ชาวบ้านออกมาเพื่อเรียกร้องเนื่องจาก พบความลำบากนะครับแต่ด้วยความติดขัดถ้าฝนไม่ตกก็จะเข้าไปดำเนินการให้เร็วที่สุดครับและนอกจากนี้ในพื้นที่ห้วยใหญ่ทั้ง 13 หมู่ก็จะมีปัญหาที่แตกต่างกันออกไป
ค่ะ
ก็อาจจะดูแลไม่ทั่วถึงบ้างนะครับก็ฝากขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
ก็